ก็สังกัดกศน.อำเภอชนแดนเนาะก็จะมีกิจกรรมการจัดการศึกษาต่อเนื่องก็คือ จัดการศึกษาด้านอาชีพให้ประชาชนใน ตำบลพุทธบาทเรานะคะ หมู่บ้านของเราก็มีของดีเนาะก็เลยให้เป็น อาชีพชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็ เป็นการใช้เวลาว่าง ผู้รู้ในหมู่บ้าน
ก็นะคะ โอกาสดีของเรานะคะ หมู่อื่นไม่ได้อย่างเรานะคะ ที่ทางกศนมาให้สิ่งดีๆกับเรานะคะ ในวันนี้คือเรามาเรียนวิชา อาชีพเสริมนะคะ ถ้าใครจะคิดวิชา
อีกก็มีนะคะ คือคุณปู่นะคะ <laughs> มาให้ความรู้เราด้วยเนาะก็มาเป็น ผู้เรียนเขาเรียกว่าต่อยอดนะคะ มาทำสินค้าทำผลิตภัณฑ์ให้เราจะได้ไปสร้างอาชีพใหม่หรือว่าอาชีพเสริมนะคะรายได้เพิ่มในของเรานะคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ หรือว่าจะเป็นแก้วกก แก้วกกก็ได้ครับ
ลูกอะไรเงี้ย
วันนี้ก็ลูกละ55 บาท 59 บาทครับตัวนี้
สินค้านะคะ เราต้องลงด้วยเก้ามันจะดูแบบว่า เอ๊ะ
ดูไม่มาก
ใช่ มันจะเหมือนว่าเป็นเทคนิคอะเป็นเทคนิคการขายนะคะ เอ้ยมันยังไม่ถึง60 บาทเลยแค่59 บาทเองอะแต่ที่จริงมันแค่บาทเดียวใช่ไหม
กระบวยนี้ก็จะเป็นมะพร้าว
ลูกค้าหลอกง่ายจะตาย <laughs> แค่บาทเดียว
ต้องลงด้วยเก้านะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ประมาณ ปานกลางนะครับ ไม่แก่ไม่อ่อนนะครับ แล้วก็จะ ทำเป็นด้ามไม้สักครับ แล้วแต่เราจะใช้ด้ามไม้อะไรก็ได้นะครับ
แต่ไม้สักอะมันเป็นไม้จริงลายมันจะสวยแล้วก็มีความนี่นะคะถ้าเป็นไม้ไผ่มันก็จะดูแบบ ไม่
ไม่แข็งแรงนะครับ
แข็งแรงใช่
ครับวันนี้
ทำกะลามะพร้าว นะฮะจากชุมชนบ้านห้วยงาช้างตำบล พุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีชาวบ้านเข้ามาร่วมกิจกรรม ทำกะลามะพร้าวเป็นพวกโคมไฟนะครับติงหรือว่า ครับตอนนี้ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ
หมดไหมคะ
1 2 3 1 2 3
ช่วยชูโป้หน่อยครับ
3 1 2 3
ชูโป้ไม่มีใครชู2 3
ก็ ในเวลา ทำจริงแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มาชมการนะฮะทำ กะลามะพร้าวนะครับนะฮะมะพร้าวนะครับ ใน พามาชมมาดูกันนะครับ ในเครื่องมือ ที่ผลิตอันนี้เป็นพวกสว่านนะครับ มีกะลามะพร้าว มีอุปกรณ์เครื่องเจียนะครับ ถ้าท่านใดสนอกสนใจนะครับ อยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำกะลามะพร้าวนะครับ เป็นพวก ลิงพวกช้างนะครับ เป็นของชำร่วยก็
เป่านี้ก่อนไหม
ติดต่อมาที่ ผู้ใหญ่ชะลอบุญเพชรนะครับ บ้านห้วยงาช้างตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ ติดต่อมาทาง YouTube ของ ลุงประสานนะครับ หรือวงเล็บ2 คน 3 แขนได้เลยนะครับติด
2 คน 3 แขน
บอลไปทั้งหมดเท่าไหร่ เปลี่ยนกันไหมรักแค่หนึ่ง
ได้ไปหมด อันนี้เรา ก็จะเลือกจับคู่กระเป๋า เราทำกระเป๋าเราจะทำแบบง่าย
ตอนนี้ก็ จะสาธิตการทำให้ดูนะครับ
Big City Big City Big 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 City Big Big City Loot.
กดแชร์กดติดตาม นะเพราะว่าชุดนี้เป็นชุด ของศูนย์การเรียนรู้นะครับ มา อบรมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เก็บวิชา